สวัสดีครับสงครามยูเครนมันเลยจุดที่เราจะหาเหตุผลต้นเหตุของสงครามกันไปแล้วแม้กระทั่งตัวของรัสเซียเองก็ไม่พูดถึงนีโอนาซีแล้วนะครับไม่พูดถึงการถูกทำร้ายของชาวรัสเซียรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้ขาวสะอาดเพราะฉะนั้นแล้วคนที่พยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนรัสเซียอันนี้พอเถอะครับรัสเซียนี่หงายไพ่ไปแล้วต้องการดินแดนของยูเครนเพราะว่าเคยเป็นของโซเวียตได้มาก่อนและผลประโยชน์มันก็สูงด้วยเป็นทางออกสู่ทะเลถ้ารัสเซียอยากได้ดินแดนของโซเวียตจริงๆเนี่ยทำไมไม่ไปเอาแถวคีร์กิสถานล่ะครับทาจิกิสถานก็มีให้มันสิ้นเรื่องเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรมันเป็นภาระของรัสเซียนี่เปล่าๆสู้มาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จบุกยูเครนนี่ดีกว่านะครับ ในการต่อสู้ก็เป็นการรบทางบกหมายถึงยุทธวิธีแล้วก็อาวุธที่ใช้ก็คือปืนใหญ่รถถังจรวดหลายลำกล้องทหารราบแม้ว่าจะมีการใช้เครื่องบินบ้างแต่ก็มีน้อยใช้เรือบ้างแต่ก็มีน้อยถือว่ายังไม่มีการรบทางอากาศอย่างเป็นทางการนะครับเพราะอะไรรออะไรทำไมอันนี้อาจจะเป็นคำถามในใจส่วนตัวแอดมินมองว่าอาจจะมีการเจรจากันหรือว่าพยายามจำกัดความรุนแรงของสงครามรัสเซียก็ไม่กล้าเท่าไหร่ด้วยความอึดอัดของเรานะครับหลายคนอยากให้ยูเครนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือทางอากาศซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลยยูเครนอยากได้เครื่องบินแน่นอนว่าแถวนั้นเป็นแนวของ NATO เครื่องบินเพียบเราจินตนาการได้เลยนะครับฝูง F-16 ไล่ตบเครื่องบิน su-35 อันนี้อย่าบอกว่าเครื่องบินคนละรุ่นมันใส่กันได้หมดนั่นแหละครับแล้วก็มี f-15 eagle คอยสนับสนุนนี่คือการล่ากลางอากาศส่วน f-35 ไล่ล่าระบบป้องกัน Eurofighter Typhoon กับลาฟาวนี่ถล่มภาคพื้นไปเท่าที่มีอยู่ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนี่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าชีวิตจริงมันไม่ง่ายเพราะว่ายูเครนเนี่ยไม่ใช่สมาชิกของ NATO แล้วต้องดูอาการของรัสเซียด้วยนะครับว่ายังไงมาหนักส่งอาวุธหนักมาเบาส่งอาวุธเบา ถ้ามีกำลังทางอากาศจะสามารถจัดการกับรัสเซียได้อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนดูแอดมินเองหรือว่าตัวของยูเครนเองนะครับแม้กระทั่งสสของสหรัฐอเมริกาก็คิดแบบนั้นมีสส2คนเสนอให้นักบินของยูเครนเนี่ยมาฝึกบินเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาแล้วครับและต้องการให้สหรัฐอเมริกามีบทบาทมากขึ้นในสงครามยูเครนเรื่องนี้จะทำให้ยูเครนได้เปรียบแบบเด็ดขาดขาดลอยเพราะว่าเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยแทบปฏิบัติการไม่ได้ในตอนนี้ซึ่งสสเป็นอดีตนักบินของสหรัฐอเมริกามาก่อนนะครับแล้วก็จะเสนอกฎหมายอนุญาตให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยฝึกนักบินยูเครนได้ก็เพื่อบินเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาและมันก็คือ f-15 eagle และ F-16 Fighting Falcon ซึ่งระบุไว้ในกฎหมายเลยนะครับพร้อมจะอนุมัติงบในการฝึกด้วยมันไปสอดคล้องกับความต้องการของยูเครนที่ต้องการเครื่องบิน ยูเครนเนี่ยเชื่อว่านักบินจะใช้เวลา 2-3 สัปดาห์เท่านั้นในการฝึกบิน ยูเครนมีการส่งจดหมายถึงรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องการ F-15 Eagle F-16 Fighting Falcon A-10 หมูป่าก็มีอยากได้อีก 10 ลำ โดรน MQ-9 Reaper MQ-1 Grey Eagle ก็เพื่อป้องกันตัวเองจากรัสเซียนะครับ อันนี้พูดตรงๆในความคิดของแอดมินเนี่ยมันไม่ง่ายในการฝึกนักบิน 2-3 สัปดาห์ เวลาเท่านี้เนี่ยฝึก take off แล้วก็ลงจอดมันก็ยังไม่พอแล้วครับ ไม่ต้องคิดถึงยุทธวิธีการใช้อาวุธ นักบินของสหรัฐอเมริกาฝึกหลายปีกว่าจะชำนาญ และนักบิน F-15 จะมาขับ F-16 เนี่ยต้องใช้เวลาปรับตัวเรียนรู้ถึง 6 เดือนนะครับ ส่วนนักบิน F-16 จะไปขับ F-35 ต้องใช้เวลาเป็นปี ถ้าเป็นนักบินใหม่ฝึกบิน F-35 ใช้เวลาถึง 3 ปีด้วยกันนะครับ เป็นนักบินเนี่ยมันไม่ง่าย ยิ่งนักบินยูเครนบินแต่เครื่องบินโซเวียตรุ่นเก่า จะโดดขึ้นไปขับ F-15 กับ F-16 นี่มันคนละเรื่อง อารมณ์มันเหมือนกับขับไมจีเอ็กเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็จะไปขับเบนซ์ E220 เกียร์เข้ายังไง เกียร์อยู่ไหนหาไม่เจอ ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวุ่นวายไปหมด แต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือการเมืองโลกนะครับ และเสียงส่วนใหญ่ทั้งสสและก็สวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่น่าจะเอาด้วยกับแนวคิดนี้ เป็นไปได้มากสุดคือเครื่องบินมิก 29 จากประเทศอดีตสหภาพโซเวียต แล้วก็กลุ่มวอร์ซอแพกเหตุผลก็คือสถานการณ์ยังคุมได้ในภาพรวม และสหรัฐอเมริกาไม่อยากเข้าไปแบบตรงๆ อันนี้มองแบบผู้บริหารนะครับ NATO สามารถดึงสวีเดนและก็ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกได้จากเหตุการณ์นี้ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว จะมองว่า success อันนี้ก็มองได้ทำให้ NATO นี้ประคองอาการ ก็เหมือนอย่างที่แอดมินเล่าไว้ว่า NATO ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เอายูเครนนะครับ ส่วนรัสเซียก็ยอมถอนมาเน้นที่ดอนบัส เพราะว่าไม่อยากปะทะกับ NATO รัสเซียก็จะดื้อเอาดอนบัสนี่ให้ได้ ตอนนี้จะมีแค่สหรัฐอเมริกากับอังกฤษเท่านั้นที่เป็นหลักในการช่วยยูเครนตามสัญญาบูดาเปสต์ ยูเครนก็เรียกร้องกับสหรัฐอเมริกาแบบเต็มที่ จนบางครั้งเนี่ยก็ล้ำเส้นมากจนเกินไปนะครับ เหมือนสหรัฐอเมริกานี่เป็นลูกหนี้มาแต่ชาติไหน ยูเครนต้องเข้าใจว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ และเสียงของยูเครนเนี่ยมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับ F-15 F-16 A-10 MQ-9 Reaper ไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งทางทฤษฎีและก็ปฏิบัติ MQ-1 Grey Eagle อันนี้เป็นไปได้มากที่สุด และถ้ายูเครนได้ MQ-1 ไป มันก็ไม่สุดอยู่ดี อันนี้ยูเครนต้องทำใจนะครับ แอดมินเป็นคนที่เอาใจช่วยยูเครนนะครับ แต่ว่ามองจากเหตุผลและก็ความเป็นจริงแล้ว F-15 F-16 A-10 อันนี้มันยากไป เราก็ต้องยอมรับ